เป็นระบบ Convention นะครับ ซึ่งเป็นระบบธรรมดาหรือก็เรียกอีกอย่างก็คือ Hard Wire นะครับ ซึ่ง ระบบ Hard Wire หรือ Convention หรือระบบธรรมดาพวกนี้นะครับ มันมีทั้งหมดให้เลือกนะครับ ใช้ตู้ของ ควบคุมของระบบ Fire Alarm มีทั้งหมดเขาก็เรียกว่าตั้งแต่ ห้า โซนจนถึง แปดสิบ โซนนะครับ โดยในแต่ละโซนนี่ใช้อุปกรณ์ Smoke Detector ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ตัวพูดง่ายๆต่อหนึ่งโซน แต่ถ้าเป็น Heat Detector นะครับเขาบอกว่าแต่ละโซนก็คือไม่จำกัดจำนวนก็ใช้ได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับความยาวไม่น่าจะเกิน ร้อย เมตร หรืออะไรพวกนี้ต้องไปดูในรายละเอียดสเปคแต่ละตู้อีกทีนะครับ ทีนี้ผมจะ ก็เรียกว่าอะไรล่ะ สอนวิธีการไล่นะครับ อันนี้ผมทำแบบเขียนแบบมาให้น้องๆดูคร่าวๆว่ามีทั้งหมดเออมีอยู่ทั้งหมด ห้า โซนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโซนสองนะครับ โซนสาม นะครับ แล้วก็ โซนสี่นะครับ ตัวทีนะครับ มีทั้งหมดสี่โซนนะครับ เอ่อทีนี้ผมจะ ให้น้องๆสังเกตดูนะครับ ว่าผมปกติเนี่ยเวลาเขาเขียนแบบเนี่ยเขาเขียนแค่ลูกศรอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นเส้นประให้ลูกน้องให้น้องๆเห็นว่าเส้นพวกนี้เนี่ยคือเราต้องเดินมาหาตู้ทุก แต่ละโซนนะครับเวลาจบโซนนะครับ ก็วิ่งเข้ามาหาตู้ก็คือเอาสัญญาณเข้ามาหาตู้นะครับ แต่ในแบบนี้ก็เขียนด้วนๆอยู่แค่นี้แค่ชี้ลูกศรว่า ให้ไปหาตู้ของ Fire Alarm ที่ ติดตั้งตู้ของ control เนี่ยติดตั้งตรงไหนก็เดินท่อไปหาตรงนั้นนะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะทำ shop ไปเดินท่อไปยังไง แต่นี่ผมจะทำคร่าวๆให้น้องๆเห็นว่าแต่ละโซนเนี่ยคือมันต้องเดินมาหาตู้นะครับ ถ้าน้องๆเห็นนะครับ แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนของ bell นะครับ bell ก็คือกระดิ่งนะครับ อันนี้ก็คืออีกโซนหนึ่งต่างหากก็เดินท่ออีกอีกเส้นหนึ่งต่างหาก อันนี้เป็นโซนของ output นะครับ สายมันก็จะเป็น สองจุดห้า ส่วนสายตัวเขาเรียกว่าโซน smoke หรือโซน heat นี่ก็ใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นสาย ที ดับเบิลยู อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบอีกทีนะครับ ว่าจะใช้สายประเภทไหน ถ้าสมมุติว่าเป็นสายที่สเปคสูงๆก็จะเป็นสายทนไฟอะไรพวกนี้กันแล้วแต่ผู้ออกแบบนะครับ ซึ่งที่จริงนะครับ ตรงนี้มันก็ต้องมีเขาเรียกว่า telephone jack อีกตัวหนึ่งนะครับ telephone jack นะครับว่าสำหรับสื่อสารระหว่างตู้กับจุดที่เราจะ test นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเดินสายเดินท่อมาอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นใครเส้นมัน ถ้าน้องๆเห็นระบบพวกนี้ ก็รวมๆแล้วท่อก็มีสามเส้น ก็คือเป็นสายของ smoke หนึ่งเส้น สายของ เขาเรียกว่า bell อีกหนึ่งเส้น แล้วก็สายของ telephone jack หนึ่งเส้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบว่าเขาจะให้กำหนดให้มี telephone jack หรือไม่มีก็แล้วแต่เขานะครับ อันนี้ผมก็เขียนคร่าวๆเอาคร่าวๆมาน้องๆดูว่า เวลาเขาโยงเวลาผู้ออกแบบเขาโยงเนี่ยคือตอนนี้ ช่วงนี้เขายังไม่ได้ทำเป็น shop drawing shop drawing ก็เป็นหน้าที่ผู้รับเหมาเวลาได้แบบมาแล้ว ส่วนตัวนี้เป็นการดีไซน์โยงโยงโยงเพื่อความสะดวกและรวดเร็วเขาไม่ทำเป็น shop ให้เรานะครับ แต่เขาจะให้เห็นว่าเวลาเราเดินสายนี่ให้มัน เดินแบบนี้ก็คือซีรีส์กันนะครับมีเข้ามีออกมีเข้ามีออกนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ของระบบ Fire Alarm แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของอ่ามันก็จะมีตัว end of line ถ้าน้องๆดูนะครับมี end of line ทุกส่วนนะครับว่าเช็คค่านะครับระหว่างให้มันติดต่อระหว่างตู้กับไอตัวสุดท้ายนี่ว่าสายมันขาดช่วงไหนบ้างสัญญาณมันหายไปตอนไหนบ้างมันก็จะเช็คอยู่ตลอดเวลาซึ่งจะมี end of line ถ้าไม่มี end of line มันก็จะเกิดการ trouble หรืออะไรพวกนี้เป็นการ fault ว่า วงจรนั้นมันไม่สมบูรณ์มันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งเราต้องไปเช็คนะครับทีนี้เรามาดูว่าที่น้องๆขอมาว่าเวลาจะไล่สายเนี่ยเออจะไล่ยังไงน้องๆเขาบอกว่าวิธีไล่สายไล่ยังไงถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผมก็เลยจะให้ น้องๆเห็นนะครับ ว่า อันนี้ผมก็เขียนมาให้น้องๆเห็นอีกทีว่าผมยกตัวอย่างของโซนที่หนึ่งมานะครับ ถอดโซนที่หนึ่งมาให้น้องๆเห็นเวลา เราเดินท่อจริงๆนะครับ ซึ่ง นะครับคือโซนที่หนึ่งก็คือโซนนี้ถ้าน้องๆเห็น นะครับ นะก็นี่คือสาย สัญญาณนะครับสายสัญญาณที่เดินไปหา ตัวแรกนะครับจะไปหาตัวสุดท้าย อันนี้มาดูการไล่สายไล่สายยังไงถ้าจะเกิดผิดปกติ นะครับตอนนี้คือผมทำเป็นก็เรียกว่า เป็น ช็อปนะครับเราเดินท่ออย่างนี้นะครับเราเดินท่อเราก็เดินท่อไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง square box ตั้ง square box ตั้ง square box นะครับทุกตัวมี square box ก็พูดง่ายๆว่าสี่ทาง นะครับ สี่ทางของเราเราเดินสายเราเดินตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกตไว้นะครับมีสายสองเส้นนะครับก็คือเดินไปสองเส้นพอ เข้า พอสองเส้นเรามาถึง junction box หรือ square box ตรงนี้ตัวแยกเป็นสี่ทางสายมันก็จะวกลงไหนก่อนถ้าวกลงนี้มันก็มา สองเส้นก็คือหนึ่งคู่มีเข้าแล้วก็มีออกนะครับมีออกก็อีกสองอีกหนึ่งคู่ก็คือสองเส้นตรงนี้กลายเป็นสี่เส้นถ้าน้องๆเห็นนะครับแล้วก็ ไปหาตรงนี้ก่อนนะครับสองเส้นเหมือนกันแล้วก็เข้าออกเหมือนกันแล้วก็ถึงจะไปนี้นะครับอันนี้ก็สองเส้นกลายเป็นสี่เส้นตรงนี้นะครับแล้วพอมาตรงนี้กลายเป็นสองเส้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเข้าออกเข้าออกนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเกิดเขาเรียกว่าตรงนี้เป็น end of line นะครับ สมมติว่ามันเกิดมีปัญหา trouble สายขาดในอะไรสักช่วงหนึ่งหรือสายลง ground สมมติว่าสายตรงนี้ลง ground นะครับสายตัวนี้มันผิดปกติหรือตัว heat ตัวนี้มันก็เรียกว่ามันยังไงเสียเกิดการ trouble fault ไปหาแผงแล้วเราจะเช็คยังไงนะครับเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันเกิดเสียถูกไหมฮะหรือบางทีนะครับช่างที่เขาเดินนะครับบางทีเขาไม่ได้เข้าออกอย่างนี้นะก็จ้ำเหมือนจ้ำโคมเลยสมมติก็ smoke อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ smoke อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนี้เป็น junction box หรือ square box เมื่อกี้ที่ผมว่านะครับ ตรงนี้เขามีแค่สองเส้นตรงนี้ก็สองเส้นถามว่าจ้ำแบบนี้จ้ำเหมือนจ้ำโคมเนี่ยมันทำงานไหมทำงานนะครับแต่ว่ามันผิดหลักการนะครับมันทำงาน และยิ่งเป็นอย่างนี้เนี่ยจะไล่สายยากด้วยนะครับ เพราะมันมีไม่มีเข้าไม่มีออกวิธีไล่ไล่ยังไงครับเราอันดับแรกนะเราก็ตัดครึ่งวงจรก่อนนะครับ นะเราไม่รู้ว่าสมมติว่าตัวนี้มันเสียแต่เราไม่รู้นะครับเราก็ตัดครึ่งวงจรแล้วก็เอามิเตอร์มาวัดค่านะครับตรงนี้สมมติว่า สี่จุดเจ็ด โอห์มนะครับ สี่จุดเจ็ด โอห์มนะครับ สี่จุดเจ็ด โอห์มเราก็วัดค่านะครับสมมติว่าเนี่ยค่าถ้าสมมติตัวนี้เสียเนี่ยค่าที่จะวัดเราใช้มิเตอร์วัดนะครับค่าที่มาตรงนี้มันก็จะเป็น เท่าไหร่ครับมันต้องเป็น สี่จุดเจ็ด ถ้ามันไม่เสียสมมติว่าตรงนี้ไม่เกิดช็อตหรือเสียอะไรนะครับค่าตรงนี้ก็จะมาครบตามจำนวนที่เราใส่ค่าของเขาเรียกว่าตัวต้านทานหรือ resistor ของหรือเรียกอีกทีว่าเป็นตัว R นะครับมันก็จะมาแต่ถ้าสมมติว่ามันเสียหรือเกิดสายช็อตหรือหลวมนี่ค่า สี่จุดเจ็ด มันจะไม่มาแต่ว่าค่ามันหายไปเราก็ต้องรู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันเกิดมีปัญหาแล้วระหว่างตรงนี้แล้วเราก็เอา end of line มาใส่ตรงนี้หา end of line ค่าเท่ากันแล้วเรามาเช็คที่แผงถ้าเช็คที่แผงแล้ว end of line ตรงนี้มา สี่จุดเจ็ด นะครับสมมติว่าเป็น สี่จุดเจ็ด แต่ละตู้มันอาจจะไม่เท่ากันแต่ผมเอาค่ามาตรฐานว่า สี่จุดเจ็ด โอห์มนะครับ ค่ามันมาตามที่เราใส่ไปว่าช่วงนี้นะครับ มัน ไม่เกิดความเสียหายเราก็ตัดไปได้เลยตรงนี้เราไม่ต้องเช็คแล้วเราต้องเช็คตรงนี้นะครับเช็คตรงนี้เราจะเช็คยังไงอ่ะทีนี้อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับเราก็อาจจะ ตัดไปเรื่อยๆแล้วก็ อ่าก็เรียกว่าตัดลูปตรงนี้ นะครับระหว่างจากตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็มิเตอร์มาเช็คแล้วก็เช็คค่าค่าของโอห์มเหมือนกันนะครับ สี่จุดเจ็ด แล้วเอามิเตอร์มาเช็คตรงนี้เพราะว่าตัวนี้มันเสียถูกไหมฮะเราให้ตัวนี้มันเสียแล้วพอเรามาเช็คตรงนี้ปั๊บเนี่ย เราเห็นค่าค่ามันมา สี่จุดเจ็ด แปลว่าไอ้ช่วงตรงนี้ นะครับ ปกติสายปกติพวกอุปกรณ์ทุกอย่างปกติ ทีนี้เรามาใส่ end of line ตัวนี้บ้างตัวที่เสียนะครับแล้วเราเอามิเตอร์มาเช็คตรงนี้นะครับจับตรงนี้เลยเพราะตรงนี้เราจับไปแล้วมันไม่เสียนะวงจรตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ถือว่าโอเค เมื่อกี้เราเช็คแล้วก็วงจรตรงนี้ เราถือว่าโอเคเพราะค่า R มันมานะครับทีนี้เราเหลือแค่ตรงนี้ พอเหลือตรงนี้เราใส่ค่าตรงมันเสียเราเช็คแล้วค่า สี่จุดเจ็ด มันไม่มาเราก็รู้แล้วในกลุ่มเนี้ย ว่ามันเสียนะครับมันเสียจากสาเหตุอะไรเรายังไม่รู้ทีนี้เราก็ไล่มาเรื่อยๆเพราะเรา รู้ว่าตรงนี้มันเสียเราก็เอาสองตัวเอา end of line มาใส่ตรงนี้บ้างนะครับเช็คสองตัวนี้บ้างนะครับพอเราเช็คแล้วตรงนี้ สี่จุดเจ็ด มันมาอ่ะแต่เรารู้ว่าไอ้สองตัวนี่มันเสียพอสองตัวนี้มันเสียเราก็เอา end of line มาใส่ตัวนี้บ้างนะครับใส่ฝั่งนี้ตรงนี้ก็ตัดสายออกไปก่อนนะทุกอย่างต้องตัดสายออกไปก่อนนะตรงนี้นะครับเราตัดสายฝั่งนี้ออกไปก่อนนะครับตัดสายเราก็เห็นแล้วว่าตรงนี้เราใส่ สี่จุดเจ็ด อ่าก็เรียกว่าสัญญาณมา สี่จุดเจ็ด นะครับอ่าแปลว่าตรงนี้มันไม่เสีย พอเรา ต่อสัญญาณฝั่งนี้บ้างเราตัดสายตรงนี้ออกก่อนแล้วเราต่อคอร์สมาหาตัวนี้จ้ำมาหาตัวฮีทตัวนี้แล้วเช็คค่าเราก็จะเห็นแล้วว่าไอ้ค่า สี่จุดเจ็ด นี่ไม่มาเราก็รู้แล้วว่าตัวนี้มันเสียนะครับเพราะฉะนั้นวิธีเช็คตัดถ้าเป็นลูปใหญ่ๆนะครับเราแบ่งครึ่งก่อนครับว่าให้ดูว่ามันเป็น ฝั่งหัวหรือฝั่งหางที่มันเนี่ยเขาเรียกว่ามันเสียที่สัญญาณที่เราวัดค่าของค่า R เนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนให้เรารู้ก่อนนะครับเราวัดแล้วก็อยู่อาจจะอยู่ฝั่งบนแต่ฝั่งนี้เราก็โอเคแล้วมันหายไปแล้วนะครับ สมมติตัดครึ่งแล้วแต่มันก็ยังเสียเราก็ซอยอีกนะครับ อาจจะซอยแค่ตรงนี้ซอยไปเรื่อยๆนะครับเอาตัว R มาครอบเหมือนเดิมอ่าอาจจะพอตัดตรงนี้ปั๊บอ่าเราก็วัดแล้วว่าค่าตรงนี้มันโอเคละ สายตรงนี้กับอุปกรณ์ตรงนี้มันไม่เสียเราก็จะเริ่มจากตรงนี้ใหม่อ่ะเราก็ตัดแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆนะครับซอยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแต่ถ้าเราเช็คทีละตัวเนี่ยเราเช็คกัน โหยากนั่นวิธีเช็คง่ายๆก็คือตัดลูปครึ่งหนึ่งก่อนเลยครับไปให้อยากรู้ว่ามันเสียฝั่งหัวหรือฝั่งหางนะเราก็จะได้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าสมมุติไอ้ตัวที่ที่ผมบอกว่า ถ้าช่างเขาทำแบบจ้ำเหมือนจ้ำโคมเนี่ยเราก็ต้องอ่ะต้องมาไปไล่บล็อกนะทีละครึ่งนะครับแล้วก็ดูว่าที่เขาจ้ำเนี่ยนะครับมันจ้ำผิดหรือจ้ำถูกอะไรพวกนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าวงจรพวกนี้เนี่ยมันเคยทำงานมาก่อนแล้วเนี่ยคือแปลว่า เขาเรียกว่าแล้วมาเสียทีหลังนี่เขาเรียกว่าเขาจ้ำนี่คือวงจรมัน work แล้วเขาจะจ้ำยังไงก็แล้วแต่แต่หมายถึงว่าวงจรเขาเคยทำงานได้แปลว่าเขาแปลว่าวงจรนี้ก็คือยังทำงานได้แต่เพิ่งมาเสียเอาตอนที่อ่า อ่าเขาเรียกว่าหลังช่างไปอาจจะสองปีหรือสามปีมันเกิดมีปัญหากรณีอย่างเงี้ยที่มันเป็นได้สองกรณีก็คืออุปกรณ์นะครับตัวอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยคือมันอาจจะมีฝุ่นเยอะหรือมันเสียเหมือนอะไรพวกนี้นะหรือสายบางทีมีหนูอะไรอย่างเงี้ยนะไปกัดขาดอยู่ช่วงใดช่วงหนึ่งนะช่วงที่เรามี end of line อยู่หัวเนี้ยมันอาจจะไปตัด ช่วงกลางสายอาจจะขาดสัญญาณของไอตัว resetter หรือตัว R เนี่ยมันส่งกลับมาหาตู้ไม่ได้อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยช่างก็อาจจะลักไก่ แทนที่จะเดินท่อไม่ไม่เดินท่อเดินเป็นเฟกหรือสายเปลือยอะไรพวกนี้เราไม่รู้ข้างบนเป็นฝ้านะครับเป็นไปได้หมดนะครับเราก็สามารถไปเช็คอย่างที่ผมว่าหนึ่งขั้นตอนแรกคือแบ่งครึ่งตัด loop แล้วก็เอาตัว R มาใส่ก่อนฝั่งนี้ก่อนให้รู้ว่ามันอยู่ฝั่งไหนนะนะครับพอรู้อยู่ฝั่งไหนเราก็จะไล่เช็คไปทีละ step ทีละท่อทีละขั้นทีละตอนนะครับอย่างนี้เราก็เช็คได้แล้วครับไม่ยากครับอย่างนี้นะที่ไม่มีโมดูลเนี่ยเช็คง่ายครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไล่อย่างที่ผมว่านะครับ นี่คือวิธีการเช็ค เขาเรียกว่าสาย loop เป็น เขาเรียกว่า hard wire หรือเป็น ตู้ธรรมดาตู้ที่ไม่มีโมดูลนะครับตามที่น้องๆขอมาซึ่งอาจจะหลายวันหน่อยน้องขอมาน่าจะเป็นอาทิตย์หรือสองอาทิตย์พอดีผมไม่มีเวลาต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมก็เคลียร์แล้วครับขั้นแรก สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ แบ่งครึ่งวงจรนะครับเอาตัว R มาใส่เช็คให้รู้ว่าฝั่งหัวหรือฝั่งหางที่มันมีปัญหานะครับพอรู้เสร็จแล้วว่าอยู่ฝั่งหัวเราก็ซอยมาอีกทีนึงครับถ้ามันอยู่ไกลเราก็ซอยอีกทีว่าระหว่างอ่าเขาเรียกว่าสิบ สิบหัว ฝั่งเนี้ยมันดีหรือเปล่าหรือห้าหัวฝั่งนี้มันเสียหรือเปล่าอะไรก็เราก็ซอยไปอย่างที่ผมว่าก็อันเดียวกันก็คือใช้ตัว R นะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับเวลาเสร็จแล้วนะตัว R ที่เราไปเคยไปใส่ไว้เนี่ยต้องถอดออกมาหมดให้เหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราใส่สมมุติว่าเป็นใส่ตัว R หลายตัวเนี่ยแล้วค่าที่จะมาหาตู้เนี่ยมันก็จะ double อย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีมันอาจจะ alarm ไปเลยแค่ได้เพราะค่ามันเพี้ยนไปนะครับเราต้องเสร็จแล้วเราก็ต้องถอดออกนะครับให้เหลือตัวสุดท้ายตัวเดียวนะครับตามปกติของเขานะครับอันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่น้องก็ขอมานะครับ ก็ผมขอจบการไล่สายระบบ Fire Alarm ของตู้ Hard Wire หรือ Convention นะครับเป็นตู้ Fire Alarm แบบธรรมดานะครับวิธีเช็คสายก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ